เอ็มเอ็มไปน้ำแม่ลูกหลานแลเอ็มแลนไปน้ำแม่สบายดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านยินดีต้อนรับค่ะชูช่องป้าจ่อยเด้อ แซ่บบ่ ทุจ้าลูกลูกทุจ้ากันไหม ทุจ้ากันไหม เออมากินน้ำน่องเลยไว้ กินน้ำน่องพี่ โอ้ต้องห่อนนะผืดขึ้นนะมึงไงน่ะมือนขึ้นนั่น นั่งกินดีๆลูกให้อ้ายกินน้ำแน่ตั้งกินน้ำกันลูกละ ให้เอ็มให้เอ็มทุจ้าดูให้เอ็มทุจ้าก่อนสบายดีเอ็ม ทุจ้าหันน้องทุจ้าเลยนะเอ็มสบายดี สบายดีก่อนลูกละสบายดี กินแม่โอ้นอันนี้เออตักกินลูกละตักกินเอาพากันกินน้ำกันเด้อพากันกินตักให้หน่อยเริ่มจากหมูเฮียเด้อตัวตักลายวะ
นี่กับสัญญาณรถวิ่งอันนี้หน่อย เออเดี๋ยว วิ่งมา
บอกเอ็มนะลูกตักน้อยๆค่ะ
ตัวน้อย
เออตักหน่อยเอ็มเอ้ยมันมันจังโมเฮียจ้ะ ตักบวงกับบ่ถือล่ะนี่แอนขึ้นจังสี่ตักสี่ตักสี่เอาตักสี่เอาขึ้นเอา เออเอาตักวะนี่ บ้าตักให้ให้เอ็มมึงแน่ลูก ตักให้เอ็มมึงแน่ตักแนวไรตักให้เอ็มมึงลูก ตักให้ลูก ห้องห้องโอกินน้ำเนี่ยค่ะ ห้องไผ่ห้องโอหรือห้องจาห้องไผ่ ห้องพาบ่ ห้องไผ่กินน้ำนะ
น่าจะดีสายตาเลย ใช่ไหม
โอ้ยหลานหอยตื่นแล้วอ่ะ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้นั่งนั่งอ่ะโอ้ย
อาให้อาไปลูกไป บูน้อยบูน้อยอยู่
ขอบใจลูกขอบใจ
เออเอ็มนะเออเอาเสียงน้องไงเด้อเฮ้ยเพลงนะเฮ้ย
เออเอ็มนะ
เออ
เอ็มน้อย
โตว่าปลูกบ้านนะ บาดบาดอยู่ข้างนะ
บ่
เออ ผู้นี้ก็ฮะฮะแล้วผู้นี้ก็ได้
เออกินจับตีลูก แสบหนา
ตักหน่อยๆลูกอืมจักเฮียเลย
เด็กเป็นแสบเมื่อไหร่นี่ละผ่าน
กันมันตุ้มขึ้นนะ
โอ้ตุ่มขึ้นกันแล้ว
ไงกระตนกระโตกันนะ
หน้ามันยังแดงขึ้นกัน
เอ็มนี่
ตาย
กินลูกหล่ะกิน
ตะบวง
เออกินเนาะ
หนาป่าด้วย ใช่ถุงอีตอดมาเลย
เข้าห้องน้ำเพื่อนเจ้าผู้
เอ็ม
เอ็ม กินน้ำกันลูกกินน้ำกันแพงกันดิดน้ำกันเด้อ แกะผู้นั้นมากินหมูเวิด
แก้วแก้ว
อะไรติดปากอ่ะ
แก้วจ่อยว่า
เออถอกออกก็ได้ถอกออกก็ได้ทำตัวยังไง
ไม่ชิมเลยเย็นตกกินที่ชวน
เฮีย
ไม่ใช่น้ำลายจ้ะ
เออยาหลอกเดี๋ยวจะอาบน้ำเฮียยามันดอก เดี๋ยวจะอาบน้ำลูกละกินเลิศเออ
ไปน้ำนานอยากกินน้ำเลือดเอ็มเนาะ
บักเอ็มตัวนั้น
เอ็มนะ
เอ็มแม็ก <laughs> นี่เอ็มโป้
เอ็มเลย
กินดูล่ะกินกินจับเจื้อมันสิเหียนี่จับขึ้นเออ
แต่ในนึง
บาดเอ้ยกินดีๆแล้ว หามึงนะเห็นบ่อ้ายกินนะอ่าน
คนคนผ่าตัดใหม่ๆค่ะให้กินได้
มันบำรุงเลือดทำให้กินแบบจางๆอืม
เออนั่นบ่
เป็นไข่เพิ่นก็ให้กินได้นี่นะ เป็นไข่แบบว่าเฮาเมื่อยเฮาหยังอะไร เพิ่นให้กินไปชมก็แบบว่าน้ำเย็นแบบว่าบ่ต้องเย็นเจี๊ยบนะเย็นพอนั่นนะ
อ๋อแต่ปากใครกัน
น้ำแม่แล้วกินส่วนน้อย
มึงแนมที่ยายเสียนะ
กินอย่างอีก
ย้ำแล้วลูกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ชีอาบน้ำให้ เอาให้ให้น้องแน่นึงให้อ้ายแน่นึงนะ
ส่งแม่กูเลย เกือบกูเห็นกูส่งได้
เราไปข้าวสึกสึกไปข้าวโซ่
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
โอ้ย เป็นเก้าอี้เกี่ยวเก้าอี้หัก
<laughs>
ให้เกิดป้าให้เกิดมัน
หัวอ้ายบ่นะ
นะ
หัวอ้ายเอ็มบ่ <laughs> หัวอ้ายเอ็มบ่นะ
เมื่อตอนเบิด
ไผไผเด้ห้องวาสนานะ
ห้องมากิน
บาด บาดอยู่ข้างห้องได้ คนห้องอยู่ข้างห้องวาดนอนได้
เราตื่นเลย
ฮะคนนี้กะเอ็มวะ <laughs> จักกะแทะวะ <laughs> จักกะแทะเอ็มโป้ดะวะ กินเนาะลูกกินเนาะแม่ยังยังพันเมื่อ
กินได้กินได้
นี่ก็ย่านแต่แม่เมื่อปะ
เรื่องใจที่ อืม แต่ว่าตื่นมาเล่นน้ำกันแล้วมือ
เออเนี่ยนี่ก็ได้ด้วย
<laughs> เดี๋ยวว่าตายทันดูนะ
คักแท้
แต่ละคน
เอ็มนี่คัก นี่อะไรปะอีกแล้ว
อันตก
เรื่อง
เออจอขาย่อขา ขวบมันนี่โดดนั่น
อายุมันยังยอ
ไปกินน้ำเลือดบ่นี่กะ
บ่
ให้กินแนววัดจางๆให้มันนะตรงจางๆ
นี่ เหมือนพระฤาษี
อย่ากินน้ำเลือดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดให้
โป่งนะ
เอ็มกินไหม
น้ำบ่ มาพี่มาพี่ เดี๋ยวอ้วนทำให้กิน
แต่ในน้องน้องเอิญน่ะไปกินไหม
เน่น่ะน้องเอาให้นะ
กินไหม กินทอดไม่ใช่เป็นทอดหมูเขียดเพชร
<laughs>
ว่าไปที่
เนาะน้ำแดงเนาะน้ำแดง
น้ำแรงมาสิว่านั่น
อืม
น้ำเลือดเขาห้องฮะ
เห็นบ่เอ็มมันนั่นว่าน้ำเลือด
อืม
มาไว้
เอ้ยแม่เอ้ย
ไปกินได้ไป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 
มาไว้มากินไว้คนละแก้วไว้
ไปเกี่ยวแต่นะ
อันนี้อ้วนหายไว้เอา
เด้ไปอ้วนให้นะเอ้า
อันนี้ของวาดนี่
เป็นนมที่เสียง
กินอะไร
มันมาเหนียว
กินนมนะ
มันห่อนเลย
มันก็เป็นนมเย็น
นมจืดเอาแม่นแม่นมจืดได้นมข้นเลย
ใส่นมมันก็เป็น
กินนี่แหละโว้ยเปลือง้แน่นะแนวกินรถ
โอ ย กินบ่นี่เอ็มโอ้ปากนะแต่ละคน
กินอย่างจริงจังคือมูก็ให้
กิน อยู่นะ น้องกินอยู่นะ
เช่นกินมาซี่นะเป็นยา
ถ้ากิน
กินนั่นนะ
กินหลายเทื่อก็บ่เป็นยากัน
อิ่มแล้วอ่ะ
เอาเอาให้อัน
มันจะชมว่า
เอาให้ลุงตัวกวดหนึ่งมานะแล้วมือทรงกิน
มือสั่น ต้องซื้อน้ำเขียวมากินเมื่อไหร่วะ
น้ำเขียวมันอยากขมเนาะ
ได้เบิด น้ำเขียวแต่ว่ามันมันจะ
มันอยากมันอยากคิวกว่านี้
เอาง่ายส่วนมากเขาจะกินสีแดง
แม่น้องมานั่งนี่บอกว่านั่งนี่บอก
มากินแม่น้ำน้องมากินแม่
ถ้าถ้ามาใส่ก้นมันแซ่บนะเฮ้ย
อ่ะอ่ะกินรสเจ้านะไม่ต้องป้อนเนาะ อ่ะ
ใช่คือผมมากิน
อีกอันอีก
เอ็ม
ถั่วมันไม่ได้เลยแบบนั้น
ว่าจ๋า
กินยังไงนี่ ไปเมื่อดื่มเมื่อไปมายางไป
เดี๋ยวมากินแม่น้ำน้องนี่นะ เจ้าอยากกินยังนะ เอ้ยอย่ากัดเลยลูกอย่ากัด
กินน้ำมันนี่นะคือเกิดนะแต่โบกล้าไป
เออคายออกมาคายออกมา
เฮ้ยแต่นี่ก็ได้
กัดไปทุกที่
ตั้นน้ำหมาบ่
กินโยเกิร์ตดิ ปากอะสิเบิ่ง
กัดไปทุกที่ โอ้ยอย่ากัดแม่ว่าค่ะ
คือการบ่วง
อ่ะเยี่ยมเลยสิ
อ่ะ
เบิ่งแม่ก่อน
อ่าปากงามคนกินนะให้กว่าเด็กหน่อยกิน <laughs> กินข้าวมก <laughs> ป้าเด้ย
ไปได้ไหม ไปน้ำอ้ายบ่
ว่าจ๋างามใส่ปากนะลูก
ได้จะงับน้ำ อาบบ่น้ำอาบบ่น้ำเย็นบ่
มีหนวดอีกดิ
อากาศยังร้อนได้อาบให้ลูกจะเข้าอาบให้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะนั่งอีดิลูกนั่งอีดิ ยันเอ็มบ่บ่ดินน้ำบ่เดี๋ยวนี้นะ
เอ็ม
ใช่อันนี้บ่ของเอ็มเมื่อกี้นี่
ของลูกโตนะเนี่ยของเอ็ม
ไปไปไปเมื่อไปไปยังยังคนนะ กินยังไงนี่ นี่
ห้องมากินมามา เมื่อยน้ำเด้
เบิดแล้วว่าขอเวลาหนุ่มมาก
เออ มามาเอาแม่นี่ส่งให้แล้วนี่นี่
ยายเอาคนนี้
เบิ่งไม่ไหนเบิ่ง
ยัง
นั่นนะ
แท้แท้เบิ่งตัวไหนเบิ่ง
ฮะ
ให้มาคาม
ในมะขาม
ก็ได้หาหาจอกยางเอ็มหมดนะมันใจเอ็ม
อืม
จอกยางมัน
อันไหนลายเบิดเอาบ่ใส่เบิดเท่านี้บ่
เบิดละหัวเบิดละ
หมดแล้ว ว่าปากหนวดได้ลูกนะ อ้า
ไม่ว่า
ย
ตำไหมลูกบางปากตำนะเอ็มเอ็มเมื่อแล้ว
อีน้อยอ่ะสิลักเกิบเราบ่ได้บ่ได้กินนั่นเนาะ
เอ็มเมื่อแล้ว
ใคร
เกือบกันนะวะอะไร
ไม่แล้ว
ยิงหน่อยอันนั้นมาอยู่ในอันบัตรทันใจวันนะกำลังสิเอาเกือบอันชูงๆเนาะเนี่ย
เกิบนั่นเด้อีมัน
กำลังสิถือ แล่นไปแล้วมาเห็นมาเห็นอีนั่นจับแล้วก็แล่นมา
สุดท้ายสุดท้ายเราไปเอาของอีวิวเลย
เนี่ยนะ
เกิบเลย
โอ้ยไม่ได้เติมดิ
เอาละ
<laughs>
โอ้ย
ตามโต๊ะตามหน้าตัวเอง
สาดมาสู่ กินบ่ลูกอีหละอีหลากินบ่น้ำนี่
บาดเหี่ยวใส่บาด เหี่ยวลงเหี่ยวได้
อีหลากินบ่ของอีหลา ฮะ ใครอยากได้เกิบเจ้าว่านี่หรอก ใคร เอื้อยบ่เอื้อยอยากได้เกิบเจ้าบ่มันมันคนห่วงเกิบชื่อดอกมันเห็นมันก็เกิดกันมันว่ะ แล้วมันมันย่างมันมันย่างหลังลูกบุญมัน
แล้ววันนี้พอถือไหจึงแล่นไปอันถูจ้าได้
อืมมันมันบ่เอาไว้ได้เกิดมันน่ะมันต้องถือไปนั่ง ว่าแต่
ไปเอ้ยบิวฮะ เกือบแล้ว
ฉันย่างตีเก้าว่า
คนละไปบ่
อืมเด็กน้อยได้
น้อย
น้อยหลายเด้
น่าในคลิปข่อยนะมีอยู่เห็นอยู่อีน้อยนะมันแล่นนำจนฮอด
แต่พอไปถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่เห็นบ่เห็นแล้วก็ยาก
บ่อนั่น แล่นน้ำก้นไปต้อยแล้ว
น้องบ่กินน้องบ่กินลูกล่ะ
อุ้ยงามแท้งามแท้
น้องบ่กิน
งามแท้มีหนวดอีก
มันเลยมันอยากได้เกิดอยู่ว่า
มีหนวดแท้อีกเด้
ลุงบุญบ่ป้าชื่อ
อ
กับบ่ฮู้แล้วพอเบิ่งในคลิปแล้วมันย่าง
กินนี่วะลูก
เฮ้ยมา
ตามหลังอยู่
มา
เอาลูกมา อันนี้นี่นี่
กัดแข่งมากัด
เอาลูกมา เอาของอีหลาน
กินไหม มันไม่ได้หวานแล้ว
บอกพ่อพ่อ
บ่หวานเนาะ
แซ่บบ่เอาอีกบ่เอ็มอีกบ่ อีกบ่เอาใหายอันดีเนี่ยอ้วนไงอมอมพูดอมพูดอยู่
ชอบเนาะลูกมา เห็นเขากินช่าง
อยู่หน้ายัง อยู่หน้ายัง
เย็นตอด
ยังได้เอ็ดต่อ
เย็นตอด
ไปลงลงล่ะ ดีก็ลงแหละ
เกือบหล่าเกือบหล่าน้อยแล้วตีนดืนน่ะนะ
ดี อืมถ้าตัวซื้อไม่ตัวขาวไม่ค่ะ
ตอนนั้นแล้วอันว่า
แม่นตัวหนึ่งนั่น
ที่ตัวนึงอยู่ในพู
ตัวชุ่มๆก็นี่นะ
เออตัวสูงนั่นแหละเขาอยาก
ตัวสูงแล้วถือไปเพราะว่านี่บายอันเด็กน้อยมันฉีจับเอาเลยมันแลนมาญาติเอาเกิดกันแล้ววะ <laughs> แล้วก็
ใครจะว่ามันหวงถ้าบ่หวงนะจะเกิดว่าจีเหียวานนี่นะ
เออ
แล้ววิวไปถอดถอดอะไรมันย่างย่างไปพ่อมรถออกมาเขาไปเฉย
บาดบาด ไปงานแต่งแพ้จนเฮียวะคอยนะ
เหนียว
เคยบีวัดเกือบขาดทั้งงานเขียวรุดวะ
เอ็มจับลูกก้อนน้อยหน่อย
อันทั้งเกิดเฮียทั้งกระโปรงขาดทั้งแขวกระลุด
เหนียวเหนียวดิ นั่งโทรศัพท์
อันแขวแม่งพรุดอันกาให้จนสิตายอยู่ว่าให้ยังบิวเสียดายอันบ่อืมว่าโอ้ย
เอาก้อนน้อยๆก็ได้ ก้อนน้อยๆเต็มที่
ว่าว่าออกออกมาน่ะมันสิได้หลายกว่าเก่าสิได้ใหญ่กว่าเก่าอ่ะใหญ่สมัครชลีหรือว่าไม่อ้วนนั่นน่ะเออว่ะ <laughs> ได้หัวอยู่ได้
พ่ออย่างเราเนาะ
หัวเนี้ย
ไอ้อยู่ว่าเอ็มใช่ป่ะครับ
พอพอเงียว
ใช่ป่ะ เหี่ยวเนาะพี่กินบ่เหี่ยวยายนี่ก็กินมันกินนั่นว่าบ่เหี่ยวอีหยะ เนาะ
เหี่ยวไปหาหมออีกดิ
บ่เหี่ยวไปหาหมออีก
ยายสิกินรสดิ กินเลย
เฮ้ยอุ้ย
โอ้เกลียดเลย
เอ้ยให้ให้เอ็มไหมให้เอ็มจับให้ให้น้องแน่เหรอไว้
เอ็มเอ็มเอ็ม โอเค
เอ็มเอ้ย เอ็มจับจับเกี้ยนให้ให้ให้บ้านแน่เหรอ้
ตั้งดิ โอ
จับให้บ้านแน่ ไอ้กับย่านคือกันนะ
ญาติ
ย่านผัวสตาร์กอดเต้นไงว่าได้ใครทวันย่าน
อืม กอดอยู่ในอยู่ในเอิกได้อยู่เอาป้อม
เอามาจับไป
อยู่ไปใช้แล้วอะหัวเปียกตอนหยอดอยู่
หอนเลยหอนสินั่นเนาะ
อืม
วานนี่
เอามาให้จูบมาปะ
ผัดอันออกไปพอดนะอย่าอย่าเอาดอกไม้ให้อัน
โอ้ใส่กวางน้ำแข็ง
โอ้ยอุ้มน้องไว้อุ้มน้องไว้อ่าน้องญาติเลย
สีได้ ยืนอยู่ ยืน แบบ
มันหนักก้นเยอะ
กล้าแน่บ่กล้าแน่นะ
เบิ่งมันตกมาใส่แล้วลูกเด้อ
โต๊ะหัน
ช่างได้นี่
วาดเจ้ายาแล้วบอกให้อ้ายเด้อเสยเด้อเด้อ วาด
ให้อ้ายเด้อลูก
ให้อ้ายกินเด้อลูกเด้อนี่เด้อ
ป้าจะเขื่อนให้อ้ายเด้อ
ให้ไปแล้ว
ให้อ้ายไปจำเจ้าบ่อยากไป
มันจะบ่บ่จะเอาไปป้อนไปใช่ภาษาคือบ่ให้บ่
นั่นนั่น
เอาเอาเป็นถ้วยเลยให้อ้ายเลย
เอามันสิยอดเลยลูกมันสิยอดมันสิยอดมันสิยอดโอ้ยเสียดายเสียดาย
เอาเอ็มครับกินปะ เอาไปกินลูก
เพิ่นก็สิป้อนเขาอะ
เป็นไงสิปะ เบิดเท่านั้นเบิดแม่ละลูกเบิดลูกนะแม่ชวนกันเมื่อนะ
เออ พ่อลูกชวนเมื่อ
แม่ยิ้มยิ้มน้ำมันเดียวได้ขันมาเลยเก่า
แม่เฉยสิ
อย่าเฮ็ดได้ลูกมันครบได้ค่ะ
เมื่อเมื่อบ้านเมื่อมาแล้วว่าค่ะ
เลย
เข้าใจเด้อ
เลย
จุ๊บมั่ว
อืม อืมจะหำเว้ย
เดี๋ยวเมื่อแล้วลูก
หืม ขวบเยอะ ขวบเท่าไหร่
อืม
บ่บ่ไกลไปไป
ทั้งนั้นป้าเฮ็ดหัวแล้ว
เออไกลหัวมือน่ะ
ป้าเฮ็ดหัวตันแล้ว
ได้แค่มือ
สิไปหมุนออกในหูนะบ่
เออ
นี่ป้าป้าเอามั่งหัวให้แล้วน้ำนี่ไปแล้ว
เท่าไหร่กันพวกนี้หัวไม่ได้มากบ่
เยอะข่อยกันเนี่ยกันยังงันว่ามั่งของข่อยอยู่
ไม่มากนะ
เติ้งหัวนะง่วนยันนะนิดน้อย ตามไปหามันง่าย
หลานเอ้
ลมกุดมานะวะ
ย
ยัง
ยัง หัวแต่กูหัวตัวสัก
อืม
มันกูถามมา
มันได้ซื้อมาแล้ว
อันนี้ดีดี
ใช่ปะลูก
ให้อายกินน้ำเนี่ย ป้อนอาเนี่ย ให้เรากินอยู่บ่อาน เอ้ยบาดนี่
อืมจู ใจ คนแน่เดี๋ยวงามแต่ใส่อองตองอยู่
เอ็มเมื่อแล้วนะลูกเนาะ เอ็มเมื่อแล้วบ่ลูก
เพราะว่าผู้เจ้านี่เปียกตอนหยอดนี่ดิ
จังหน่อยก็เปียกเอ๊ะนี่ห่อนครับ
เอา เอากี่ไร่ให้ได้ตักอะ
ช่องมึงเอ็มบ่ลูกเราเมื่อแล้ว เมื่ออะไรลูก เมื่อแล้วไอเอ็มนะ เอ็มเมื่อแล้ว
เอา
เล่นโทรศัพท์ก็จนห้อนมือนะผมมันห้อนแห้ง
ไปลูก
ยาวเลยก็ เล็บปันยาวขึ้นหลายเติบไปบัดนี้สิเอาเล็บกิน
มันก็อย่างนอนมันสูบออกมา แต่ว่าอันเดียว
ยาวเลยจ้ะ
มันจะกูแล้วอยากนอนเนาะ
อืมอยากตัดเล็บนะเนาะ
หาแป้งดิ
ดำใช่ไหม
นอนสี่ นอนเดี๋ยวว่าคืนนี้ จ้ะ
บาด
ไม่
บาดเอ้ย มาพี่ดูมาพี่ บัดบดกะ
ตื่นบ่ได้ ตื่นแต่
เขาเคยตื่นเลิกแต่ก็ตื่นเลิกตลอดได้ เขาเคยตื่น
อ้าวสองตัว
ชอนเมื่อแล้วสมัยเขาเคยนอนตื่นช่วย ช่วยยังไม่ชอนเมื่อ
เที่ยวเห็นที่บ้านแม่มือก็เปลี่ยนตามเลย
เป็นไง
นะ
บ่เห็นมันว่านนี่บ่
นาน
บอก
สองมือเนาะ
นาน นาน
ของสามมือจ้ะ
อย่าได้ลูกอย่าไปเตะตามันได้ลูก
สองมือ
เฮ้ยสามมือมือนั่นก็จะไปที่ว่าไปเลย
โนโนโนลูก
ไปสวรรค์เด้เนาะ
เอาให้มันยังนะ เออนอนพุ่น
มือไม่แพ้
ได
เสียหัวเล้ยลูก
อันนี้
โอ้ย น้องว่าไงไปนอนอยู่พุ่น
ไปโอ้
นอนพุ่นมันว่ะ
เออคือคือ เก็บปวดหัวแล้ว หายปวดหัวแล้ว พอก็ไหนเอ็มแตกกับขันได้เหรอ
ยังลูก
เกาให้แน่คันนี่
เดี๋ยวมึงอีสานได้มาเนาะ
อยู่
ไอ้สาว
อยู่ได้ยัง
มันไปตั้งอยู่วัดนากูได้ยังไงเนาะ
ฮะ
แค่เวียดมาจ้ะ กูถอดไว้ เอาไปถ่ายกินมันนี่เลยเหรอ มันแพ้
อืม
มันเป็น
เฮียไปแล้วลูกละ
กระเบือขายกินแล้ว
อืม
อย่าอยู่เตียง มันโกะมันหวานมือ
ไปไป เดี๋ยวหละสิเหยียบมันนะลูก
เมื่อไม่มีโทรศัพท์เล่น
จักโมงเด้อเฮ้ย
สองโมงกว่า
สองโมงกว่า
ให้กูถอดอยู่หาเดี๋ยว ถอดแล้วเนาะ
วาสนาเอ้ย
ไม่ไหว
มืดตื้อๆแท้หน้าเจ้านี่บ่
ฮ้อนบ่ลูกอีหล่ะฮ้อนบ่ลูกฮ้อนบ่อีหล่ะฮ้อน
มัน ห่อนจะกูเถอะแม่ใช่หัว
ฮะ
เพื่อลายเพื่ออะไรวะ
กู
อืม
นี่เลยเนี่ย
ออก
มันฮ้อนเอ้าพี่น้องเลยเนาะ
ไม่ได้สองมือนี่แล้วอะ
กันบ่อยากให้กันกินหมอนี่
ย่อสีดำ ผมสีแดงคือผม
ให้โอเนี่ยไปให้โอกินเนี่ยใช่ใช่เบิ่งมันสิหายบ่
นากูทราบเป็นด้วยน่ะออกสิ
มันอิ่ม บาดบาดบาดอย่าเอามาของอานั้นแล้วยังสิไปนอนอยู่
โอ้ยเจ็ดเอาบวาดปากนะ มันยืดอยู่
เนี่ย
ออกระยะไม่ทำอะไรเดียว
รวมมันยันนั่น ขอบใจลูกขอบใจ อันกระเป๋ากะมึงไงจอยมันแล่นไปเอาอีก มันบุกเลย
บ่แล้วยังสิไปนอนอยู่ยังสิไปนอนอยู่บ้านแล้ว
เออขอบใจลูกขอบใจโอเคโอ
เฮ้ย้
ย อ้าเปิดห่อนโทรศัพท์กัน
อุ้ยฮ้อนเด้
ขอบใจไปดู อีบ้า
อยู่หัวมึงนะโอ้
มีหยังลูกปลาลุงนายตาได้นี่
น้องไม่ได้ดิดมันหวนนี่
โอ้ หกหมื่นบ่เป็นหยังดอก
อ้าวปุยเฮ็ดหยังน้องนั่น
ปุย ออกไหมปุย ปะเอื้อยสินั่งนี่
ปุย ปุย ปุยปุยปุยนี่ล่ะนี่นี่นี่
อยากได้จอกนั่นบ่อยากได้จอกนั่นบ่
นี่นี่น้ำนี่ล่ะอยู่นี่
อ่ะยินให้เพิ่นนะอย่าให้ไหลอ้วน
โอเค
สิเฮียจะเชื่อ
โอ้ยค่อยกินค่อยกินค่อย่กินหา
ฮั น เฮียคือกะ
คอยอะลินี่
ไอแดงนะ
อ้า
แดง แดงนะ แดง
บอกค่อยกินค่อยกิน
เยอะนั่นแม่แดงนะ
ค่อยอะลิ
ถ้าขอได้เงินนะมาขอแม่ไปแล้ว
เงิน
ไอเด็กนะ
ไม่ร้อน
มากันขอเงินนั่นแหละให้เขาได้เงินแล้วอะมาขอแม่ไปแล้ว
มันนี่กันนะเด็ก
งอมรอแดง
อืม ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
มันบอกอยู่นะ
อืม อืม มันขอแม่ไปเหรอเด้
มันถือเป็นที่หันกูได้ ถอนปากเลยวะ
เขาบอกกูได้
เออ
แล้วแล้ว
เมื่อก่อนน้ำเห็นไหม
กูว่าให้เขาไม่เงินนะกินกูไก่
อืมตัวเองเฮ็ดดอกตัวเองเก็บเองเด้อ
ขอแม่ไปเหรอ
เก็บไว้ลูกเก็บเก็บมา
เอี่ยมเลยคือ
อุ้ยงามแท้เลยอุ
เราไม่ได้หายหมูได้
้
ตอนนั้นเราถือซองแล้วเรา
ยปากนะ เปื้อนแท้
ไอ้
ป้อนโอป้อนโอ
กินเลย
ป้อนโอแม่
กินเลย
มันสิเฮียแล้วนะนะ
กินเลยมามา
<laughs>
มา
บ่ให้กิน อืมหายชุ
ตัวเบาแล้ว
อาได้สะอาได้ให้กินบ่อานะ อานะที่แต่บ่ยากติ
พอแล้ว
ที่แบบเลย
<laughs> ให้โอกินน้ำไหม
ให้โอกินนะลูก โอพาไปเมืองงัวได
อืมบ่พาไปเบิ่งเด้อ
อีโอจอบกูคนน่ะมันหน่อยเห็น มันเก่งนะ
คนน่ะ
โอให้
มันเลย
บอกก็บ่ให้
เดี๋ยวบ่รู้ค่ะ
บ่ไปได้อลูกทางนั้นน่ะเด้อ
มาแล้ว
อย่าไปได้โอหนีบพอได้บ่ให้โอกินน่ะ
อืมโอนี่ได้ไหมได้ไหม
เบิก เบิก ไม่กินเลยเนาะ
มาพี่
นั่งกินนี่ลูกนั่งไหม
กูเห็นด้วยครับ
นั่งนี้นั่งนี้
โอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน
อันใบชีไรอยู่มันมันห้องนั่งได้อยู่ในวัดน่ะนั่ง
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้
แล้วไม่ได้นั่งไงนั่งวับอยู่ไปแต่ช่างเลย
อป้าลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมคลิป
จ้ะ
อยู่วัดนี่
นี้ก็ไปแล้วสบายดี
ว้า
สบายดี
วเฮ้ย